สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนพร รัตนภิญโญวงศ์นะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สาม รุ่นที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตย้อนกลับนะคะ เกี่ยวกับการตรวจครรภ์หญิงตั้งครรภ์นะคะ หรือการรับฝากครรภ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนพร รัตนภิญโญวงศ์นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สาม จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมารับฝากครรภ์ให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตสอบถามข้อมูลส่วนตัว ประวัติการตั้งครรภ์อย่างนี้นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ขออนุญาตสอบถามชื่อก่อนเลยนะคะ คุณแม่ชื่อว่าอะไรคะ นางสาวน้อยนินนะคะ นามสกุลล่ะคะ ใจเป้านะคะ อายุเท่าไหร่คะ สามสิบปี ค่ะ ขอเบอร์ ขอเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ ศูนย์เก้าสี่ แปดเจ็ดหนึ่ง ห้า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  นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาต สอบถามนะคะว่าคุณแม่นะคะก่อนตั้งครรภ์เนี่ยได้มีการคุมกำเนิดโดยวิธีไหนไหมคะ ไม่เคยเลยนะคะ แล้วประจำเดือนล่ะคะ มา มา เอ่อ มาทุกเดือนไหมคะ มาทุกเดือนนะคะ แล้วเป็นนานอย่างเงี้ยกี่วันล่ะคะ สามถึงสี่วันนะคะ ค่ะ แล้วอันนี้เป็นท้องแรกไหมคะ หรือว่าท้องที่สองคะ หรือว่าคุณแม่เคย เอ่อ ตั้งครรภ์มาก่อนไหมคะ ยังไม่เคยตั้งครรภ์เลยเหรอคะ อันนี้เป็นท้องแรกเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ท้องแรก อ่า คุณแม่คะมีประวัติการเจ็บป่วยอะไรไหมคะ อย่างเช่นพวกเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ไทรอยด์ หรือว่าโรคโลหิตจาง หรือว่าอื่นๆอย่างนี้ไหมคะ ไม่มีนะคะ เอ่อ แพ้ยาแพ้อาหารเหรอคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีค่ะ แล้วคนในครอบครัวเหรอคะ มีประวัติแบบว่าเป็นโรคความดันเบาหวานอะไรอย่างนี้ไหมคะ มีแต่คุณพ่อที่เป็นเบาหวานนะคะ ค่ะ คุณแม่คะ อันนี้เป็นครรภ์ที่หนึ่งนะคะ ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่คะ ประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายวันที่สิบสามมกรานะคะ ค่ะ ก่อนตั้งครรภ์น้ำหนักเท่าไหร่คะคุณแม่ สี่สิบเก้า ค่ะ ส่วนสูงตอนนี้เหรอคะ หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ โอเคค่ะ คุณแม่คะเคยฉีดเอ่อวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยักอะไรอย่างนี้ไหมคะ ก่อนตั้งครรภ์เคยฉีดสามเข็มใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีฉีดอะไรอีกใช่ไหมคะ เพราะว่าก็มันไม่ได้เกินระยะละหนึ่งเอสิบปีนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการประเมินความเสี่ยงนะคะ ของคุณแม่นะคะ เมื่อมาฝากครรภ์วันนี้เนาะอ่า คุณแม่ไม่เคยมี หรือว่าไม่เคยแท้งเลยนะคะ ไม่เคยแท้งน้ำหนักก็ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเพราะนี้เป็นข้อแรกนะคะ ฝาแฝดก็ไม่มี อายุอสุจิไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเลย ค่ะความดันโลหิตสูงก่อนที่คุณแม่จะมาซักประวัตินี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับเท่าไหร่นะคะ ทับเก้าสิบนะคะ ไม่เป็นโรคอะไรทางพันธุกรรมนะคะ ค่ะแล้วบุคคลในครอบครัวค่ะ มีเป็นอะไรไหมคะ ก็มีแค่คุณพ่อนะคะที่เป็น โอเคค่ะ แล้วคุณแม่คะเดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นการประเมินสุขภาพจิตใจนะคะ หญิงตั้งครรภ์ค่ะ ค่ะแบบเดี๋ยวขออนุญาตทำแบบประเมินความเครียดนะคะ คุณแม่มีปัญหาการนอนไม่หลับหรือว่านอนมากไหมคะ แทบไม่มีเลยนะคะ มีสมาธิน้อยลงไหมคะ ไม่มีเลย หงุดหงิดกระวนกระวายใจวู่ว้าวุ่นใจอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ รู้สึกเบื่อเซ็งไม่มีเลย ไม่อยากพบปะผู้คนไม่มีนะคะ ค่ะ ได้รวมแล้วได้ศูนย์คะแนนนะคะ ก็คืออาการแทบไม่มีเลย ไม่มีอาการเครียดเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นแบบคัดกรองการภาวะซึมเศร้านะคะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คุณแม่รู้สึกหดหู่เศร้าท้อแท้สิ้นหวังไหมคะ ไม่เคยเลยนะคะ แล้วในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คุณแม่รู้สึกเบื่อหรือทำอะไรไม่เพลิดเพลินไหมคะ ก็ไม่เคยเลยนะคะ ค่ะในการแปลผลนะคะ ถ้าตอบไม่มีทั้งสองข้อนี้แปลว่าปกตินะคะ คุณแม่ไม่มีภาวะเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ สุขภาพจิตดีเยี่ยมเลยนะคะเนี่ย ค่ะขอขออนุญาตประเมินในการดื่มสุรานะคะ ในหนึ่งปีที่ผ่านมานี้ก่อนตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่เคยดื่มสุราไหมคะ ไม่เคยเลย โอเคค่ะ อ่า แล้วตอนนี้น้ำหนักของคุณแม่อยู่ที่เท่าไหร่ละคะ ได้ชั่งก่อนมาไหมเอ่ย น้ำหนักของคุณแม่ตอนนี้น้ำหนักขึ้นใช่ไหม ขึ้นมาได้เท่าไหร่คะ โอ้ ขึ้นมาได้ ห้าสิบเก้า สิบโล โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจครรภ์นะคะ โดยการตรวจครรภ์นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อที่จะดูอายุครรภ์ ทราบว่าเด็กอยู่ในท่าไหนนะคะ แล้วก็มีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่ไหมนะคะ ค่ะ ก็จะให้คุณแม่นะคะนอน เอ่อ นอนแบบนี้นะคะ นอนตรงแล้วก็มีผ้านะคะคลุมไว้ ในระดับที่ปกตินะคะ แล้วก็จะเริ่มตรวจนะคะ โดยการเริ่มตรวจเต้านมก่อนนะคะ เปิดผ้าออกมาค่ะ ดูการตึงตัวของเต้านมนะคะ และใช้สองนิ้วนี้นะคะ วางกดลงไปที่หัวนมนะคะ แล้วก็บีบ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ จากลักษณะนะคะ ดึงได้หนึ่งเซนนะคะ ก็ให้เกรดสามไปเลยนะคะ ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจครรภ์นะคะ ก็จะให้นะคะ ผู้ป่วยนะคะ นอนแหน่ในแนวราบนะคะ แล้วก็บอกวัตถุประสงค์นะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อให้ทราบอายุครรภ์ สอง เพื่อให้ทราบว่าทารกยังมีชีวิตอยู่นะคะ และ สาม เพื่อให้ทราบว่าทารกของเอ่อคุณแม่นะคะ อยู่ในท่าทางแบบไหน ลักษณะแบบไหนค่ะ ค่ะ อันดับแรกในการตรวจนะคะ ก็คือเต้านมค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเปิดผ้าออกค่ะ ในการตรวจเต้านมนะคะ ก็จะใช้นิ้วนะคะ ทั้งสองนิ้วนะคะ วางลงไปที่หัวนมค่ะ แล้วก็บีบ แล้วก็ดึงขึ้นนะคะ ดูนะคะว่าได้ในระดับหนึ่งเซนไหม ถ้าคุณแม่ในระดับหนึ่งเซนก็คืออยู่ในเกรดสามนะคะ เกรดปกติดีค่ะ และดูการยืดหยุ่นนะคะ ก็ยืดหยุ่น เอ่อ อยู่ในเกรดสามนะคะ ก็คือยืดหยุ่นได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจ เอ่อ ท้องนะคะ บริเวณของที่คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ โดยการจะเปิดผ้าลงมาที่เหนือระดับหัวหน่าวนะคะ ค่ะ ในการตรวจ ท้องหญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ท่าค่ะ สี่ท่านี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ถึงท่าที่สามนะคะ จะหันหน้าไปที่หัวของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ส่วนท่าที่สี่นะคะ จะหันไปที่ปลายเท้าของหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ในการตรวจท้องของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็เพื่อที่จะได้ดูว่าอายุครรภ์อยู่ที่เท่าไหร่ เด็กอยู่ท่าไหน แล้วก็ฟังเสียงหัวใจของเด็กค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ Fundal Grip ค่ะ โดยเรานะคะจะคลำยอดมดลูกค่ะ ไล่ลงมาจนถึงใต้ลิ้นปี่นะคะ แล้วก็ได้ดูว่ายอดมดลูกเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ได้ยอดมดลูกอยู่ตรง หัวหน่าวนะคะสองส่วนสี่นะคะ เหนือระดับ symphysis นะคะ อายุครรภ์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ โดยเรานะคะจะใช้สายวัดค่ะ เราจะใช้สายวัดนะคะ วัดตั้งแต่ กระดูกตรงหัวหน่าวนะคะ มาถึงตรงที่เราเอ่อ mark จุดไว้ได้นะคะ ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เซนติเมตร ก็คืออายุครรภ์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ค่ะ ท่าที่สองนะคะ คือท่า umbilical grip ค่ะ ก็คือท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่เราจะฟังเสียงหัวใจของเด็กนะคะ คือเราจะใช้มือนะคะทั้งสองข้าง คลำไปที่ข้างๆของท้องของหญิงตั้งครรภ์นะคะ เพื่อดูว่ามีตำแหน่งเรียบตรงไหน ถ้าตำแหน่งเรียบตรงไหนก็คือเป็นหลังค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นขรุขระเมื่อไหร่ก็คือจะเป็นอาอาจจะเป็นส่วนหน้านะคะ ก็คือแขนและขาของเด็กได้ค่ะ เมื่อเราคลำได้แล้วนะคะ เป็นส่วนเรียบนะคะ เราก็จะฟังเสียงหัวใจของเด็กค่ะ โดยเราจะใช้ stethoscope นะคะ ก็คืออ่า stethoscope นะคะ จะฟังได้ก็ต่อเมื่ออายุครรภ์ ยี่สิบ วิขึ้นไปค่ะ ค่ะ คุณแม่คะ ได้ยินเสียงหัวใจของน้องนะคะ อยู่บริเวณระดับเหนือหัวหน่าวนะคะ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งค่ะ ต่อนาทีเลยนะคะ ท่าที่สามนะคะ เป็นท่า pelvic grip ค่ะ ท่านี้นะคะจะดูส่วนนำของเอ่อทารกนะคะว่าส่วนนำของทารกนี่ เอ่อเข้ามาที่กระดูกเชิงกรานของคุณแม่หรือยังนะคะ เอ่อท่านี้นะคะจะตรวจก็ต่อเมื่ออายุครรภ์มากๆนะคะ อย่างเช่นอายุครรภ์ สามสิบ วิขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าก็จะดูได้ง่ายขึ้นแต่ของหนูจะเป็น ยี่สิบเจ็ด วินะคะ แต่ก็จะทำสาธิตท่าให้ดูนะคะ โดยการเราจะวางมืออย่างนี้นะคะ คลำไปดูนะคะว่าเอ่อ มันเป็น มนๆไหม เรียบๆไหม แข็งๆไหม ถ้าแข็งๆนะคะ อ่า เป็นส่วนหัวของเด็กค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นขรุขระหรือว่าเป็นแหลมๆทู่ๆออกมา อ่า อาจจะเป็นส่วนก้นของเด็กค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เป็นท่า bilateral internal grip ค่ะ ท่านี้นะคะจะดูว่าส่วนนำของ ทารกนะคะ เข้าไปสู่เอ่อกระดูกเชิงกรานของคุณแม่หรือยังนะคะ โดยเรานะคะจะทำมือเป็นแบบนี้ค่ะ แล้ววางเข้าไปตรงนี้นะคะ ตรงกระดูกเหนือระดับหัวหน่าวนะคะ แล้วก็คลำไปดูนะคะว่าเป็นยังไง มือยังชิดติดกันไหม ขออนุญาตนะคะ ถ้ามือชิดติดกันแสดงว่าส่วนนำของทารกนะคะ ยังไม่ได้เข้ากระดูกเชิงกรานค่ะ แต่ถ้าเกิดเอ่อเราคลำแล้ว มือเราไม่ได้ชิดติดกันนะคะ แสดงว่าส่วนนำของทารกนะคะ ได้เข้าไปเอ่ออยู่ในกระดูกเชิงกรานแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปผลตั้งครรภ์นะคะ ให้คุณแม่ได้ทราบค่ะ ค่ะ คุณแม่น้อยนินค่ะ คุณแม่น้อยนินเพิ่งมาฝากครรภ์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ประจำเดือนของคุณแม่นะคะ มาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม หกสิบสี่ นะคะ มาตรวจวันนี้นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสิบสี่ นะคะ กำหนดคลอดของคุณแม่นะคะ จะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ท้องได้ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ หนึ่ง วันแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ คุณแม่ก็ต้องพยายาม ลดคาร์โบไฮเดรตนะคะ พวกไขมัน พวกคาร์โบเงี้ย ต้องกินให้เป็นปริมาณน้อยๆนะคะ แต่ว่าจะเน้นพวกโปรตีนนะคะ พวกผัก พวกเนื้อสัตว์นะคะ เพื่อที่จะได้เป็น เสริมสร้างในเด็กด้วย แล้วก็จะทำให้คุณแม่นะคะ ถ่ายได้คล่องขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องมีอัตราการเบ่งเพิ่มนะคะ ค่ะ เดี๋ยว นัดตรวจครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ อีกสี่สัปดาห์ค่ะ